น้องมือนี่คุณยายมาส่งหลานๆ ถ้าจำได้เมื่อหลายปีก่อนนาริตะเคยไปกินส้มตำบ้านคุณยาย ถ้าคนได้ดูคลิปนั้น
นี่ยังไม่เกิดนะคะ
สมัยไม่มีโตเกียว
มันยังไม่มี
คุณยายเอาสตรอเบอรี่มาให้แซ่บบอ
หวานฉ่ำเลยค่ะ
อร่อยไหม
บอส
ให้น้ำตาลให้น้ำตาลรีวิวดู
เรารีวิวเร็วน้ำตาล
อร่อยมากพี่อยากกินพี่มากินพี่เคยกินแล้วไงพี่รู้ว่ามันอร่อยมึงกิน
ได้ฉ่ำมากจริงๆ
ใส่อันแถวอยู่
ไหนไหนไหนโตเกียวไหนเอาลูกไหนลูก
อร่อยมากเลยมันนุ่มมันหวานมันหวานมาก
อร่อยไหมคะ
ไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่นะ
อะไรอ่ะ
มึงนี่มีอะไรคะข้างในนี้
หมูทอดก็มี
น่าสนใจอยู่นะหมูทอด
เอาไปเร็ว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 
ก็ให้โตอ่ะชอบเหมือนกันจ้า
โตเกียวโตเกียวกินสตรอเบอรี่โชว์
ไอ้แต่นั่งใหม่นั่งใหม่
โตเกียวนะ
นั่งหันหน้าเข้าไปดีๆงาบขึ้นงาบขึ้นงาบขาขึ้น
ไม่
แซ่บหลายแซ่บปะแซ่บไหม
ไม่เจ็บ
แซ่บ
แซ่บนาริตานาริตาเอาลูกใหญ่ไหมลูก
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะหรือยัง
ลูกใหญ่ไหมลูก
มันหัวเชื้อเท้าแล้วมันหวานด้วยนะ
ลูกใหญ่อร่อยอร่อยหรือว่ายังมีกินไม่เล็ก
อันนี้อร่อยอร่อยที่สุดไปไม่มีอร่อยกว่านี้อยู่ อันนี้อร่อยที่สุดไปที่เคยกินมาหรืออร่อยกว่านี้มีอยู่
ไม่มีอันนี้อร่อยมาก
อร่อยสุดแล้วเนี่ยอันนี้
แต่ที่กินมานี่
ขอโทษนะคะอันนี้คือซื้อ
30 ซื้อในสวนเขาเลย
จบ
วันนี้เลย
สวนเขาขายอยู่เขาจะเก็บมาขายนะ
เด็ด
เด็ดวันนี้เลยแต่อันนี้ต้องกินวันนี้ ถ้าสมมติเอาเดิน อันนี้คือเขาไม่ให้ปิดปาก
อ๋อป๊าดโอ้ย
FC
อร่อยมากอยากกินข้าวเหนียวกับหมู
เอ๊
แซ่บมาก
นาฬิตาหิวข้าว
ตาม 2-3 วันพ่อก็มารับอีกเพราะว่า พ่อจะรับไปขอนแก่นใช่ไหม
อืมเก่งเหรอ
บ้องหนาเลยไม่พอจะว่า
ใช่ค่ะ น้องมาเริ่มมากินข้าวเหนียว
อย่าลืมกินข้าวนะคะ
ข้าวเหนียวญี่ปุ่น
โอ้ยข้าวเหนียวญี่ปุ่น
ยายทำมาให้
ก็จะทำมาให้
ขอบคุณคุณยายหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโตเกียว
โตเกียวขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้สตรอเบอรี่เยอะเลย
เออดูหน้าโตเกียวหน่อย
เหมือนเห็นอะไรขึ้นลงมาใช่ไหม
ก็มักสตรอเบอรี่แบบนี้ มันหวานดีเนาะ
ใครกินสตรอเบอรี่ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานกันแล้ว
หมูเนี่ยไม่อร่อยมัน
รู้ว่าอะไรอร่อยสุดในทริปนี้อันนี้แหละ
หมูปิ้งไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่
ก่อนกลับ
อันนี้แซ่บสุดข้าวเหนียวหมูทอด
ก่อนกลับดิ
อันนี้อร่อยสุด
เงือดไหลเงือดไหลนะนะโตเกียว
อร่อยมาก
แซ่บหลายบ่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 
หมูเด้ง
ไม่หรอก
แซ่บบ่
มาถุงเท้านาริตาเลยลงไป
ของพี่หมูเด้งนั่นน่ะ
หมูเด้งไหมเหมือนหมูเด้งหมูญี่ปุ่นอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
กดไลค์ไหมกดไลค์ไหม
กดไลค์ไหม
กดไลค์ให้คุณยายไหม
กดไลค์
ได้จ้ะอย่าลืมกินข้าวนะคะ
กดไลค์ไหมคะ
กดไลค์ทำยังไงจ๊ะ
กินข้าวน้ำแล้วนะ
พ่อเดินทำงานอ่ะ
คุณโยนทำงานที่ไหนอะคนเท่านั้นน่ะ
อะไรวะ
นี่ก็
คุณเดินทำงานพนา
มารอบก่อนก็มากินบ้านคุณยายรอบนี้คุณยายก็เอากินมาส่ง
ตำบักหุ่งได้ตำบักหุ่งเลยตำบักหุ่งได้งานที่แล้วนะ
แต่มุ่งทอดป่าเนาะ
ทอดปลา
อุ้ยจริงเหรอ
ปลาซาซิมิ อุ้ย แซ่บเวอร์
เชียวยัง
โตเกียวยังอยู่
เพราะไม่จะสิไหนไปแต่แซ่บบนเนาะแบบว่าอาหารมันสิไหนแบบส้มตำบักฮุงส้มอย่างไร
ไหนว่าไม่กิน มาถึงญี่ปุ่นต้องกินอาหารญี่ปุ่นก่อน แต่ว่าก่อนกลับต้องกินอาหารไทย
เจียวปลาแดกไหมเจียวปลาแดกไหม น้องมันเป็นเจียวปลาแดกเหรอ
ไม่กินแจ่วก็ไหลรูด กินแจ่วแต่ไม่กินปลาแดก
แม่จะเอาแก้วปลาแดกมาอยู่แต่เกรงใจ
น้ำตาลอ่ะกินแจ่วไปแต่ไม่เป็นหรอกดูด้านน้ำตาลสิ
น่าเป็นอาย
ที่มันจะปวด
แก้วปลาแดก
กัดแอบกัดให้เล็กๆที่นั่นกัดให้ตลอดที
ให้เราเจียวมาสอนเจียวกินเอาซอสเอา
อร่อยมาก
เขากิน
กัดลง
ไม่ได้ใช่ไหมแบบว่าแบบไปไปอะไร
รู้สึกขอบคอ
กระบี่อยู่
กินเบิร์ดเนี่ยเอาไปน้ำเด้อ
จิตมันไงพี่บิ๊กอันจิตมันนะนิ่ม
บีอยู่
มันอร่อยอยู่เลย
เออเออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เหนียวไปลูกเอาก่อน
แถวบ่เหลือลูก
เอาชิ้นใหม่ลูกเอาชิ้นใหม่
แถวบ่เหลือ
เขียวขนาดแห้งบอกคือบีอยู่บีฮักมัน
พวกมึงว่าสายตาเพื่อนมึงนะ
อร่อยไหมคะโอ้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 
กินน้ำนะลูก
เอาน้ำ
เอาน้ำไม่ได้ขวดมีไหม
นี่ในขวดน้อยเนี่ยเอาขวดเล็กๆนี่เอาขวดเล็กๆนี่มานี่คุณยายเปิดให้เอาหลอดมาด้วย
หลอดผสม ขวดละ
เอาอันนี้ขวดละขวดไง
โอเค
กัดก่อนกัดก่อน
ไอ้โดโซโดโซ
โดโซโดโซแปลว่าอะไรคะ
โดโซเชิญค่ะ
อ๋อ
โดโซ
แสดงว่าขนมโดโซแปลว่า
ๆกิน
ความเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
อ้าว
โดโซ
ลองกินได้ไหมคะ
โดโซนี่ใส่หนึ่งลูกขยะ
ได้คำศัพท์แล้ว
กินเยอะๆโดโซ
โอเค
ให้น้องกินได้ลูก
อร่อยอร่อยอร่อย
เราเป็นพี่นะคะ
เอากัดเขากัดเขาคำนึงนะ
ถ้าจะนั่งสวยๆนะคะ
นั่งดีนั่งดีนั่งดีนั่ง
สวยๆโอเค
ตอนนั้น
เอาแบบ
มาตอนนั้นขานาฬิกานะขาใหญ่ อุ้มก็ไม่ขึ้น
ตอนนี้เป็นสาวแล้ว
เดี๋ยวนี้หุ่นดีเลยนะ
แล้วนี่เป็นหุ่นนางแบบเหรอคะ
เป็นนางแบบ
แบบไหนเนาะ
เกิดอะไร
อืมกินหิวค่ะ
อืม ค่อยยำ
แม่มันสกปรกนะ
เมื่อคืนนี้พ่อไปซื้อ ของมาใช่ไหมน้องตื่นมาน้องร้องไห้เลย
เขาจำได้เหรอ
ทำได้ไงอ่ะ
น้องหลับเลย
เหรอ
หนูก็นอนเฝ้านะหนูก็มาหนูก็หลับไปแล้ว ตื่นมาหนูไม่เห็นพ่อเลย
มาเที่ยวญี่ปุ่นมากินข้าวเหนียวนั่งกินข้าวเหนียวกัน
แต่ว่าเนี่ย
ตื่นมาหนูก็เห็นพ่อเลย
พี่น้องคลิปนี้ปัจจุบันเขาเนี่ยคลิปนี้อยู่ญี่ปุ่นนั่นเนี่ย
น้ำเกียว
สนามบินนาริตะ
น้ำเกียว
ไหนอะนาริตะอยู่ไหนสนามบินนาริตะ
น้ำ
นี่สนามบินนาริตะนะลูก
จะกลับบ้านแล้ว
นาริตะอยู่ไหนอะสนามบินนาริตะแล้วนี่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อให้
แล้วลุงจะกลับแล้วแต่อลิตาบอกว่าไม่กลับ
ไม่ต้องกลับไปอยู่กับคุณยายก้อยไหมลูก
แล้ว ไป
อยู่กับคุณยายก้อยไหมคะ
ไป ไป ไปโรงเรียน2-3 วันพ่อก็มารับอีกเพราะว่า พ่อจะรับไปขอนแก่นใช่ไหม
อืมพี่เก่งเหรอ
ใช่ค่ะ
อันบ้องหนาหรือที่ขอจะว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง วันเสาร์อาทิตย์ได้รู้นะโอเคไหม
เสาร์อาทิตย์
ไงแต่โตขึ้นก็บินไปหาพ่อเลย นั่งเครื่องบินไปหาพ่อนะ
อืม
เอาขึ้นไปเลยคนเดียวกัน
คะ
ถ้าหนูโตแล้วหนูก็
อีเมลมาประมาณดินนี่มั้ง
ขึ้นม.1เลย
อะไรนะคะ หนูโตแล้วหนูก็บินไปหาพ่อเลยค่ะ
ฮะ
พาน้องบินไปหาพ่อนะ
นี่เยอะเหรอ
บินกับน้องไง
ฮะ
ตัวไง
ไม่เอาไม่เอาไม่ ใค
ครับ
รหนู
มันนี่รอตายแม่หมูปิ้งเด้อเฮาเด้อ
ทำนมน้องไม่เป็นนะ
ทอดหมูทอดหมู
หมูทอดเด้อ
หมูทอดหมูเอาบุญละคนบุกินเลยบุญละคนนั้น
ไปยวน ไปซีบูย่ามาพากับไปเรียนอันหาน้ำกิน ซีบูย่า
แต่ตอนโตหนูไม่ให้พ่อเข็นละ
ชิบูย่านะเป็นแรงคนรวย
หนูจะเดินเอา
พอได้ยินไหม
อะไรลูก
ชิบูย่า
พูดแบบที่
เป็นแรงคนรวย
ตอนโตหนูไม่ให้พ่อเข็น
จบละจบเองละ
อืม
เป็นไงล่ะเนาะเป็นสาวแล้วเนาะ
หนูต้องเขียนพ่อนะนี่นะโอเคไหมหนูเขียนพ่อได้ไหม
ต่อไปหนูต้องเกณฑ์พ่อแล้วนะ
ปีหน้าหนูเขียนพ่อนะ โรคเกากำเริบแล้ว
หลับ ยายมานั่งเลย ยายมานั่งมา
ยายมานั่งมา
โอ้ยนั่งไหมโอ้ยยายเขากล้องนั่นแหละสักหน่อยหนึ่งทำไม่แหง
ยายแพงอะไร
ขอบคุณยายก้อยนะวันนี้เร็วๆลูก
โอ้ยรักจังเลยโอ้ยกอดหน่อยโอ้ยอุ้ยคุณนักแท้เท่น้อง่
โอ้ ยโอ้ยโอ้ ยนาฬิตาแม
หนักเลยพี่
มันจะได้ม้วนญี่ปุ่นอยู่บ่ลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยไหมคะ ไม่ต้องกลับนะคะอยู่กับคุณยายก้อยนะคะ
จะได้ตอบว่าไหม
นะคะดีไหมคะ
เพราะตัวเกี่ยวเห็นยี่ดี
นะ
นัว
เอ้ยมั่วมั่วมั่วละมั่วละคุณนะ
ได้
ถามแล้วมันคือมีบ้างใส่อะไรบ้างคะ
จ๋า อะไรลูกอ๋อรู้แล้วอยากเล่น
อร่อยมาก
แต่กระแสของไทยน้อยอ่ะ
นะสิไป
เดี๋ยว
ใช่ปะ
มึงค่ะมึงค่ะ
ตอนกินข้าวเสร็จกันนะ
ผู้ใดกินข้าวแซ่บยกมือขึ้นเร็ว
นะคะกินข้าวเสร็จนะกินข้าวเสร็จกันนะคะ
ใครกินข้าวแซ่บยกมือขึ้น
อร่อยมาก
เร็ว
ให้กี่คะแนน